สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทางจิตวิญญาณของฟางทุกๆท่านเลยนะคะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้ วันนี้ยังไม่มีหัวข้อเช่นเคย ไม้ไพ่เป็นผู้เล่าเรื่อง แล้วก็สัมผัสพลังงานเพื่อนๆ ให้พลังงานของพี่ๆเพื่อนๆ เป็น ผู้ เล่าเรื่องราว แล้วก็ตั้งชื่อคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะ ต้องบอกได้ว่าขอใช้ไพ่สำหรับนี้นะคะ ในการสื่อสารเนาะพลังงานน่ารักมากน่ารักแล้วก็ น่าจะมีข้อความใด ที่น่าจะ จารึกไว้ให้เพื่อนๆได้เข้ามารับฟัง ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ท่านผู้นำทางจิตวิญญาณทุกท่าน ขออนุญาตจิตวิญญาณเบื้องสูง ในการสื่อสารในครั้งนี้ ขออนุญาตเช็คพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการกดไลค์กดติดตาม การเข้ามารับชมรับฟังทุกๆช่องทางเลย แล้วก็การเข้ามา support แม่หมอฟางขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่แนะนำไพ่ดีๆให้แก่กัน ขอบคุณที่ เข้ามาแลกเปลี่ยนพลังงานการมาดูดวงส่วนตัว แล้วก็ขอบคุณมากๆที่มาเรียนรู้ด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่แนะนำหนังสือดีๆให้กับแม่หมอฟางด้วยเช่นกัน การที่เราได้มาพบเจอกันพูดคุยกันไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญเลย แล้วก็ ขอบคุณน่ะ ต้องบอกได้เลยว่ามันเร็วสำหรับแม่หมอฟางที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ที่ได้ออกมา ทำตรงนี้แล้วก็ได้พูด ในประสบการณ์ที่ผ่านมาได้มาเล่าได้มาบอกต่อได้มา สร้างสรรค์ สิ่งที่ เป็นส่วนลึก ในจิตในใจว่าตัวเองจะมาทำตรงนี้ แล้วก็เชื่อมั่นว่า ถึงเวลาของเจ้าของคลิปด้วยเช่นกัน มาค่ะ มาให้ไพ่สำหรับนี้ได้เช็คพลังงานเพื่อนๆกันดีกว่า ก็ ลุ้นเหมือนกันว่าจะสื่อสารออกมาในรูปแบบใดทำไมลุ้นเนาะเพราะว่า เป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่ง เนาะ ยิ่งเปิดยิ่งสับยิ่งดูใต้สำรับก็สดใสค่ะสดใส เตรียมหินมาคอยปิดหน้าไพ่เลย ทีเดียว ควีนถือไม้ ควีนถือไม้ <laughs> เปิดทีเดียวแล้วกันเนาะ6ใบดีกว่า <laughs> คิงถือไม้ คิงถือไม้ แอบเห็นใต้สำรับ เทียบครับ Five of Swords ตอนแรกอะต้องบอกได้ว่า เขย่าอันนี้ก่อน แล้วก็จะถามว่าจะอ่านคลิปมาเป็นยังไงจะเจอพลังงานอะไร ขึ้นหมดเลย 8ไม้ขึ้นเหมือนกัน ทักทายเจ้าของคลิปค่ะ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เส้นทางที่คุณกำลังเดินไป นะคะ บางคนบางท่านเดินทางมา ยาวนานแล้วก็ ยาวไกล <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เนาะ ว้าว ขอให้คุณตั้งมั่นต่อไปในสิ่งที่คุณกำลังทำ เพราะพลังงานในวันนี้เป็นคนที่ ใช่ค่ะ คุณมีภารกิจทางจิตวิญญาณที่คุณจะต้องทำ แล้วก็คุณมีสิ่งที่คุณปรารถนา เพราะด้วยอะไร ศักยภาพที่คุณมี มันมากกว่าที่คุณจะเก็บของดีไว้ที่ตัวเอง คุณเป็น นักประดิษฐ์อะ ผู้สร้าง คุณเป็น คนที่มีเสน่ห์มากนะ แล้วก็เป็นคนที่ ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมได้ดี คุณเป็นคนที่มีอัธยาศัยที่ดีมากๆ มองโลกกว้างไกล แล้วก็มีวิสัยทัศน์ กว้างมากๆ ไม่ได้ทำอะไรหน้าเดียวอย่างแน่นอน เป็นคนที่ทำงานหลายหน้า บางคนบางท่านก็เป็นเจ้าของกิจการที่คุมลูกน้องหลากหลายทิศทาง อาจจะทำงานร่วมกันกับคนในครอบครัวได้ด้วยเช่นกัน บริหารกิจการไปด้วยกัน หรือบางคนบางท่านร่วมทำภารกิจวิญญาณกับคณะผู้นำทาง ทั้งในโลกทิพย์และก็ในโลกของความเป็นจริง ในการใช้ชีวิต บางคนบางท่านได้เจอกลุ่มเจอทีม เจอกลุ่มเจอทีมมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา ได้ไปเจอ ช่อง สื่อโซเชียลที่จะพาเราไปค้นพบสิ่งใหม่ๆที่มันเข้ามาในชีวิตมากยิ่งขึ้น อะไรที่มันควรปล่อยคุณวาง ความคิดใดที่มันไม่ได้มีผล ที่จะ ช่วยทำให้คุณไปข้างหน้า คุณวางมันลง แล้วคุณก็สานต่อสิ่งที่มันปะติดปะต่อเรื่องอะเหมือนคุณได้จิ๊กซอว์มาเพิ่มอะเหมือนคุณไปเจอครูดี เหมือนคุณไปเจอองค์ความรู้ใหม่ เหมือนคุณไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆที่คุณเก็บเกี่ยว แล้วมันออกดอกออกผลให้คุณได้ก้าวไปข้างหน้าจริงๆ แล้วก็ได้สร้างสรรค์สิ่งสวยงามออกมาเป็นรูปธรรมจริงๆเลย ในโลกนี้เนาะต้องบอกได้เลย สวยงาม สวยงามประภัสสรมากๆ เป็นชาวราศีสิงห์ได้ เมษสิงห์ธนู นะคะธาตุไฟมาเยอะเช่นกัน แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพฤศจิกมีนเนาะธาตุ ลมมิถุนตุลกุมได้เช่นกัน ธาตุดินพฤษภกันมังกรเป็นได้ทุกๆลัคนาราศีเลย แต่จะเด่นในเรื่องของไฟ passion ที่มีมากๆเลย เพราะเนื่องด้วยคุณเป็นคนที่มี เขาเรียกไง เป็นผู้นำอะค่ะ คุณเป็นผู้นำ โดยสัญชาตญาณคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คนที่หล่อสวยอะต้องพูดอย่างนี้ สวยในรูปแบบของเรา สวยในแต่ละคน นิยามแตกต่างกัน คุณรักษาตัวเอง คุณรักในตัวเอง คุณดูแลตัวเอง คุณดูแลรูปลักษณ์ศักยภาพ เติม สติปัญญา สมาธิคุณมีพรั่งพร้อม นี่คือสิ่งที่สัมผัสได้ถึงพลังงานของเพื่อน แล้วตอนนี้กำลังมองหน้า สู่โลกกว้าง สู่สิ่งใหม่ๆ กำลังวางแผนที่จะกำเนิดสิ่งใหม่ๆกำลังดูทิศทาง ของชีวิต ช่วงนี้มันน่าที่จะลงทุนไหม ช่วงนี้มันน่าที่จะไปไหม แล้วจังหวะที่ดีของชีวิตคืออะไร คุณเข้าใจกฎกติกา ของการใช้ชีวิตมากๆ คุณเข้าใจในสิ่งที่บูมแมลงที่คุณถืออยู่ ถ้าคุณจะเหวี่ยงไปทิศเนี้ย มันจะกลับมาหาคุณเท่าไหร่ คุณมีแรงเท่าไหร่ คุณมีศักยภาพเท่าไหร่ คุณรู้ดีกรีของตัวเอง คุณรู้ศักยภาพของตัวคุณเอง นี่คือสิ่งที่สัมผัสได้ คุณรู้แล้วว่าคุณคือเพชรเม็ดงามที่ถูกเจียระไนมาอย่างดี ว้าว เป็นพลังงานที่ สวยงามมากๆ คุณตอนนี้กำลังได้เจอผู้คนหลากหลายเลยใช่ไหม กำลังเจอ สิ่งใหม่ๆที่เข้ามา องค์ความรู้ใหม่ กลุ่มใหม่ๆ ที่คุณได้ไปเจอ ออกจาก คำไม่ใช่เรียกว่าออก แต่เรียกว่าขยับขยายเติบโต อย่างรวดเร็ว แล้วไปถูกทิศถูกทางด้วยนะ ต้องบอกอย่างนี้นะ เพราะอะไรใช่ไหม คุณ มีใจที่กล้าหาญ คุณมีจิตวิญญาณที่หนักแน่น คุณเข้มแข็งหนักแน่น และคุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ว่าคุณจะผ่านไปได้ทุกๆเหตุการณ์สถานการณ์ ทุกบททดสอบในชีวิต คุณปล่อยวาง คุณทำความเข้าใจ คุณเรียนรู้กฎของจักรวาล คุณเรียนรู้ตัวคุณเอง คุณปล่อย อะไรที่ไม่จำเป็น คุณปล่อยวางสัมภาระที่ไม่ ได้ใช้จริงๆในชีวิต คุณมองสิ่งเหล่านั้นว่า เฮ้ย นี่คือสิ่งที่สวยงามนะ ถ้าวันใดวันหนึ่งเราจะต้องใช้ เดี๋ยวเราจะเข้ามา ตรงนี้ ถ้าสัมภาระตรงนี้มันมีประโยชน์จริงๆ คุณจะเก็บมันไว้ แล้วคุณจะเรียนรู้ไปกับมัน ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้เพื่อนที่ดี งานที่ดี ที่ตามช่วงเวลาค่ะ คนเรามีการปรับเปลี่ยนอยู่เสมอเพื่อขยับขยายและก็เติบโต ซึ่งตอนนี้คุณเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจอย่างดีเยี่ยมแล้ว นะต้องพูดอย่างนี้ คุณรังสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณให้มันลงตัว ในรูปแบบที่เหมาะสม กับตัวคุณ เหมาะสมกับศักยภาพในตัวคุณ คุณรู้แล้วว่าถ้าเกิดคุณจะดึงดูดสิ่งใหญ่ๆใช่ คุณจะต้องมีศักยภาพ สติปัญญา และร่างกายที่แข็งแรง และคุณจะดึงดูดสิ่งที่ดีมาได้ ให้คู่ควรกับศักยภาพนั้น คุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องทำตัวให้คู่ควร คุณจะต้องเป็นคลื่นความถี่ที่มีพลังงานตรงกันกับสิ่งล้ำค่าตรงนั้น คุณรู้แล้วว่าคุณคือสิ่งล้ำค่า คุณรู้แล้วว่า คุณจะเสกสรร สิ่งต่างๆได้มาอย่างไร นี่คือพลังงานของเจ้าของคลิป ถ้าใช่ถ้าตรงเดี๋ยวไปฟังกันต่อว่าไพ่จะเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟัง หรือว่า energy ของเพื่อนๆเนี่ย higher self ของเพื่อนๆเนี่ยจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ เหนื่อยหน่อยนะ แต่ก็อดทนเพราะนี่คือนี่แหละ และอยู่ตำแหน่งเดิมด้วย คือสิ่งที่อยู่ในตัวคุณ ว้าว10 เหรียญมาด้วยนะ5 ไม้มา เดอะซันมา ไพ่มาให้กำลังใจ 2 ไม้ Chariot มีใครจะเดินทางไหมคะ The Emperor วะ จงหนักแน่น จงหนักแน่นในตัวคุณเอง จงหนักแน่นในองค์ความรู้ จงหนักแน่นในสิ่งที่ เป็นตัวคุณ จงเชื่อมั่น จงวางรากฐานชีวิตของคุณ ให้จงหนัก จงฟังเยอะๆ และมีสติให้มาก ที่บอกให้หนักแน่น คุณจงเรียนรู้สิ่งที่มันอยู่ภายใน ให้มากๆ ภายในสะท้อนภายนอกและภายนอกสะท้อนภายในเสมอ คุณจะรู้ได้เลยว่าทิศทางลมมันจะเปลี่ยน ภายในของคุณจะบอก บางคนเซนส์สัญชาตญาณนี่แบบ เยอะมากๆ บางทีเข้ามาในฝันก่อนเลยว่า จะมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป หรือมาบอกเป็นนัยยะ บางคนนั่งสมาธิ บางคนขึ้น ผ่านอาคาชิกไปเลยเพื่อที่จะรับรู้ประสบการณ์ต่างๆเรียนรู้แล้วว่า ทักษะ skill ทักษะในการที่ตัวเองจะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จคืออะไร ทุกคนมีเป้าหมายอย่างแน่นอนแล้วสิ่งที่ขึ้นมาใช่ค่ะ การที่คุณมุ่งเน้นไปที่เรื่องปัจจัยเรื่องการเงินไม่ใช่เรื่องผิดนะพลังงานของเงินเป็นพลังงานบวกที่สูงมากนะคะการที่คุณไปโฟกัสสิ่งนั้นแล้วมันก็สร้างให้คุณเสถียร แล้วมันทำให้คุณได้เปิดโลกทัศน์ให้มันกว้างอ่ะนั่นไม่ใช่สิ่งผิดเราไม่ได้ไปยึดอะไร คุณลองมองดูกายภาพ ของการใช้ชีวิตที่แท้จริง บางที่แม่หมอฟางพูดอย่างนี้เพราะว่ามันมีบางคนที่มีแรงต้านในเรื่องนี้ เราต้องดูปัจจัยความเป็นจริงค่ะเราต้องเอาตัวเองมาอยู่ในความเป็นจริงก่อน เรามีหน้าที่ใดในการอยู่อาศัยในพื้นที่นั้น เราเป็นหัวหน้าครอบครัวไหมมาเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณคุณจะออกบวชเลยแล้วก็ทิ้งภาระทุกสิ่งทุกอย่างลูกอดอยากบ้านรถไม่ส่งอะไรอย่างนี้ อันนี้ใช่หรือเปล่าเราต้องมาดูในความเป็นจริง คุณต้องเสถียรแล้วคุณก็ต้องวางแผน ในตรงนี้เนาะ งั้น แม่หมอฟางเชื่อว่าเจ้าของคลิปในวันนี้คุณเข้าใจในตรงนี้แล้วแม่หมอฟางจะพูดต่อเลยนะ ในเรื่องของสิ่งที่คุณกำลังวางแผนแล้วก็ไป สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเป็นพลังงานของตัวตนภายในก็คือ Higher Self องค์คุรุที่นำทางบอกให้คุณหนักแน่น ละวางอัตตาอีโก้ที่มันยังคงหลงเหลือมันจะผุดมาบ้างในบางครั้งที่คุณกำลังก้าวไปสู่ชัยชนะความสำเร็จความ success ความอุดมสมบูรณ์ข้างหน้าในชีวิต ทุกๆการขับเคลื่อนของคุณ เมื่อด้านสว่างของคุณมันมากด้านมืดของคุณมันก็ยังสว่าง ถ้าแสงของคุณมันไม่ได้สว่างมาก มันจะไม่สามารถ สว่างมากพอที่จะทำให้แสงนั้นดับลงได้ ในแสงมีเงาเสมอ นะคะมันอยู่ที่ว่าเราจะวางใจยังไงตรงนี้คุณต้องหาสมดุลในการทำในการคุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณมุ่งไปมาก ภายในของคุณนี่แหละที่จะดึงคุณกลับมาให้คุณอยู่ตรงกลางเพื่อหาจุด balance ในชีวิตให้ได้ คุณเป็นคนกำหนดทิศทางชีวิตตัวคุณเองหลังจากนี้คุณเป็นคนควบคุมชะตาชีวิตคุณเอง คุณควบคุมมาสักระยะแหละ คุณเข้าใจกฎของแรงดึงดูดคุณรู้ขาขึ้นชีวิตตัวเอง คุณรู้ว่าในปีปีหนึ่งในเดือนเดือนหนึ่งคุณจะต้องเจอเรื่องราวอะไรมากบางคนบางท่านมีไพ่ในมือนะเรียนรู้ไพ่นี่แหละเปิดให้ตัวเองนี่แหละไม่ได้ไปเปิดให้ใครหรอกนะบางทีก็เปิดให้ตัวเองเพื่อที่จะดูทิศทางลม ดูทิศทางชีวิตอะจังหวะเวลานี้มันอาจจะดาว บ้าง ก็พาตัวเอง ฮิลตัวเอง ปล่อยวางลง นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะต้องตะเกียกตะกายหรือว่าทะเยอทะยานขึ้นไป สู่ความสำเร็จ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้อง จำศีลหรือเปล่า สงบหรือเปล่า ฮิลหรือเปล่า เพื่อ สะสม พละกำลังที่เรามี แล้วก็ พุ่งทะยานไปอีกลำดับอีกก้าว เนี่ยอันนี้คือพลังงานเพื่อนๆเลยนะ ไม่ได้สมมุติหรือว่าอะไรหรอก อันนี้คือพลังงานที่หน้าไพ่เขาขึ้นมา แล้วสิ่งที่คุณทำบางคนบางท่านทำอะไรลับๆ ลับๆในที่นี้คืออะไร อาจจะเป็นความลับ อาจจะเป็นอะไรที่ยังไม่ถูกเปิดเผย อาจจะเป็นอะไร แต่แน่นอนมันคืองานอะ มันคือความสำเร็จ มันคือสิ่งที่คุณกำลังสร้าง หรือสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังไปศึกษาหรือเรียนรู้อะไร คุณไม่ได้บอกใครนะ แต่คุณจะทำ ลงมือทำสำเร็จ ความสำเร็จของคุณมันจะประกาศให้โลกได้รู้ แต่คุณไม่ได้สำเร็จโดดเดี่ยวนะคะ จงวางแผนให้ดี ความสำเร็จเนี้ย คุณไม่ได้ไปคนเดียว เปิดใจของคุณอีกนิดนึง นี่คือสิ่งที่แม่หมอฟางอยากจะเสริมให้ เปิดใจให้อีกนิดนึง คุณยังมีคนในครอบครัว คุณยังมีคนที่คุณรัก คุณยังมีคนที่ห่วงใย เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้อยู่แล้ว ตรงนี้ทุกคนรู้ แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลง mindset เรา ความคิดเรา การกระทำของเรา และการวางใจของเราได้อย่างดี เมื่อเราเชื่อมั่นแล้วพลังงานในด้านมิติของพลังงาน เมื่อพลังงานของคุณยกระดับ ทุกๆอย่างมันจะลงตัวเอง ต่อให้ คุณจะเคยเจอ feedback กลับมายังไง ตอนที่คุณเล่าเรื่องของจิตวิญญาณให้เขาฟัง หรือบอกงานที่คุณกำลังจะทำ หรือเป้าหมายในชีวิตให้เขาฟัง แล้วคุณรู้สึกว่า มันเกิดแรงต้าน คุณไม่ไหว เพียงคำพูดคำเดียวก็สามารถเฉือนหัวใจของคุณขาดได้เลย ตอนนี้คุณทำความเข้าใจมากๆแหละ แต่สิ่งที่คุณจะต้องผ่านให้ได้เลยก็คือความอดทนอดกลั้นของตัวเอง ที่จะก้าวผ่านแล้วก็พาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ วันนี้มาเพื่อให้กำลังใจ แล้วก็บอกให้คุณหนักแน่น บางความท้าทาย บางความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้น ก็มาทดสอบคุณระหว่างทางเสมอ อย่าไปหงุดหงิด อากาศมันร้อน อย่าไปหงุดหงิด ทำตัวเองให้เบาที่สุด พร้อมที่จะเรียนรู้มากที่สุด โอบกอดตัวเองให้มากๆ แล้วก็ดำเนินหน้าต่อไป พุ่งทะยานไปเลย สู่เป้าหมายที่คุณได้วางไว้ สู่ความสำเร็จ สู่ชัยชนะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ไปรบกับใคร แต่คุณรู้สึกว่าคุณชนะ คุณเก่งกว่าตัวคุณเมื่อวาน คุณไม่ได้ยอมจำนนกับอะไร คุณพักผ่อนเพียงพอ คุณทานอาหารอร่อย คุณยอมรับ ในตัวตนของคุณ คุณพอใจ พึงพอใจกับปัจจุบันขณะ คุณเห็นคุณค่าต่อสิ่งที่คุณมี คุณกล่าวขอบคุณโดยอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ได้ฝืนอะไร มันจะลงไปเอง โดยที่ มันขอบคุณไปซะทุกอย่าง คุณจะมองโลกและสถานการณ์ด้วยความมีสติ ตัวสติน่ะเท่ากับฟรีวิล มีสติเท่ากับ free will คุณมีสติ ในการรับรู้สิ่งต่างๆที่มันเข้ามาไอตัวรู้นั่นแหละ ที่มันจะทำให้เรากรองว่าเราจะตอบสนองต่อสิ่งนั้นอย่างไร นี่เลย เสรี ในการเลือก บางคำพูดที่เราพูดออกไปมันอาจจะตาตึง สิ่งที่เราทำดีมาตลอดชีวิตแต่คนไม่ได้ฟังประมาณนั้น บางคำพูดถ้าเราไม่มีสติก็ฆ่าเราได้เช่นกันบางคำพูดถ้าเรามีสติก็สร้างเราได้เช่นกันคำพูดเป็นอะไรที่คุณเองมีทักษะตรงนี้อย่าให้บางสิ่งบางอย่างมันมา ขัดขวางคุณได้ประมาณนี้ไอตัวด้าน dark ด้านที่คุณบอกว่าฉันก็มีนะด้านเนี้ย ฉันก็มีนะอย่าให้เอาด้านนี้ออกมาใช้นะหรืออะไรเงี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าคุณกดข่มตรงนี้ไว้สักนิดนึงแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองได้กรองตัวเอง มันจะทำให้คุณ เข้าใจตัวเองมากมากขึ้นไหม กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนั่นคือกฎแห่งจักรวาลด้วยเช่นกัน action เท่ากับ reaction ถูกต้องไหมคะ เราไม่จำเป็นต้องตอบอะไรไปเพราะคุณอยู่เหนือกว่าเหนือยังไงคุณอยู่เหนือการควบคุม ของตัวตนที่เป็นด้าน dark ของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องไปจัดการกับ อะไรที่มันไม่ได้ทำให้คุณไปเป็น The Sun ไปเป็น10เหรียญไปเป็นคนที่เติบโตไปเป็น king ไปเป็นราชาไปเป็นราชินีเป็นคนที่มี happy แล้วก็มีความสุขที่สุด คุณจงปล่อย ให้เรื่องที่เราไม่สามารถจัดการได้ให้จักรวาลได้จัดการ ไอ้เรื่องหนักๆให้จักรวาลจัดการเลยงั้นก็ขอให้ครูบาอาจารย์ท่านมาช่วยจัดการในตรงนี้ก็แล้วกัน ขอให้มันเป็นเรื่องที่เราสามารถพูดออกมาได้และเปิดให้ครอบครัวทางจิตวิญญาณได้เข้า มา มีส่วนร่วมในชีวิตของเราได้ถ้าเราไม่ได้พูดไม่ได้อนุญาตก็ไม่ได้เข้ามา แม่หมอฟางอันนี้สัมผัสได้เองนะคะเราไม่ได้พูดครั้งเดียวแต่ทุกๆครั้งที่เราต้องการไกด์นำทางเราต้องพูดใหม่ทุกครั้ง แล้วในทุกๆครั้งเราจะต้องอนุญาตให้ตัวเองได้รับด้วยเช่นกัน ขอให้ได้รับในทุกๆอย่างประมาณนี้ เราจะต้องขอในทุกๆครั้งแม่หมอฟางรู้สึกว่า reset ทุกๆเที่ยงคืน <laughs> reset ตลอดพลังงานมันถูกการ reset ทุกอย่างอ่ะ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้แล้วเราสามารถสดชื่นแจ่มใสได้ในทุกๆวัน จงเริ่มที่ตัวเราจงสตาร์ทแล้วก็พุ่งไปเลยค่ะเพราะว่าความสำเร็จมันอยู่ในมือคุณแล้ว ในขณะที่คุณได้เริ่ม เพราะว่าคุณเชื่อมั่นแล้วคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนมุ่งมั่นไปเลยค่ะ เอาอีกสัก3ใบไหมขอกำลังใจจาก จักรวาลเนาะจาก Higher Self อีกสัก3ใบค่ะอยากจะบอกอะไรกับ เพื่อนๆเจ้าของคลิปในวันนี้คะ ว้า หนึ่งเหรียญเป็นหนึ่งเหรียญที่ถูกโอบอุ้มมาอย่างดีของขวัญ อันล้ำค่า ที่จักรวาลมอบให้คุณ มาจาก สิ่งที่คุณได้สร้างมา มาจากน้ำพักน้ำแรง มาจากแรงบันดาลใจ มันมีโอกาสมันมี สังคมดีๆมันมีกลุ่มผู้คนดีๆที่ตอนนี้รอ support คุณอยู่ ตอนนี้คุณเปิดกว้างมากๆพลังงานเปลี่ยนอะ พลังงานของผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังโอ้ยดิมเพส ว้าวเจ้าของคลิป <laughs> นี่ชีวิตเปลี่ยน ไทม์ไลน์ชีวิตเปลี่ยนเอาสิ เอาสิ เหมือนคุณปล่อยวางกับทุกๆอย่างได้อะแล้วคุณก็ปกป้องพลังงานของตัวเองมากๆคุณมุ่งมั่นมากๆคุณเชื่อมั่นในความ สิ่งที่คุณทำ ถ้าพูดในลึกเลยนะคุณทำภารกิจทางจิตวิญญาณไปเรื่อยๆแล้วคุณกำลังจะได้รับรางวัล บางครั้งบางตอน มันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้เนาะแต่ทุกคนจะรู้สึกได้ด้วยตัวเอง ในเรื่องของภารกิจทางจิตวิญญาณหรือเรื่องพลังงานสิ่งมหัศจรรย์ อะไรก็ตาม เรา เท่านั้นที่ให้คำตอบตัวเราได้ เราทำเองเรานั่งสมาธิเอง เราสัมผัสธรรมชาติเองเราดึงดูดเองเราเท่านั้น ที่ได้คำตอบ คุณเองเช่นกัน สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาคุณ กำลังจะได้รับทั้งหมดเท่าที่คุณจะสามารถดึงดูดได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหลือเฟือสำหรับคุณ คุณคู่ควรที่จะได้รับ พร้อมที่จะเติบโตหรือยังคะ เมื่อกี้ ใต้สำรับเป็นThe Emperor ตอนนี้เป็น The Empress ราชาและราชินี ผู้ให้ผู้สร้างจริง และก็ผู้ทำลายล้าง ทำลายล้างอัตตาอีโก้ อยู่เหนือการควบคุม เข้าใจ เห็นประตูบานใหม่ไหมคะ เห็นการกำเนิดเกิดใหม่ เมื่อมีบางอย่างจบสิ้น ย่อมมีสิ่งเกิดใหม่ ที่สวยงาม ตัวตนเก่าจบแล้วตัวตนใหม่กำลังได้กำเนิดเกิดขึ้น ว้าว พลังงานในวันนี้ฟูมากเป็นหน้าไพ่ที่ โอ้อ่านง่ายนะอ่านง่ายบอกเลยว่าอ่านง่ายแล้วก็ อยากให้เพื่อนๆได้มีกันไว้ แล้ว ดีใจที่ได้สัมผัสพลังงานเพื่อนๆแล้วก็เจ้าของคลิปคุณเลอค่าคุณล้ำค่าแล้ว สิ่งต่างๆมันกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณหลังจากนี้ก่อนที่คุณจะทำระหว่างทางที่คุณทำภารกิจ แม่หมอฟางพูดเลยทุกอย่างมันจะถูก ปูพรมไว้ รอสำหรับคุณ แล้วสิ่งต่างๆมันจะเข้ามาให้คุณจงเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เมื่อมีเข้ามาจงเรียนรู้ที่จะใช้ เนาะมีแต่คนสอนให้เก็บใช่ไหมมีเก็บให้เก็บให้ออมให้ลงทุนแต่ไม่ได้สอนวิธีการใช้ลงทุนผิดที่ก็เปลี่ยนเหมือนกันอยู่ผิดที่ชีวิตก็เปลี่ยนเช่นกัน แล้วก็มีมากแต่ไม่รู้จะวิธีการใช้ก็หมดเหมือนกันตรงนี้เรียนรู้แต่เชื่อว่าเพื่อนๆมีความฉลาด ทางด้านการเขาเรียกว่ามีการเรียนรู้เรื่องนี้มาอย่างดีแล้วเคยมีเคยหมดเคยอดมาก่อน คำพูดนี้พูดเลยเคยเป็นมาทุกอย่างแล้วจนมาเป็นคนที่ เนี่ยหนักแน่น หนักแน่นคุณล้มได้ไม่นานหรอกเพราะมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ อยู่เบื้องหลังคุณไม่ว่าจะเป็นกิจการงานครอบครัวธุรกิจหุ้นส่วนคนในครอบครัวคนที่คุณต้องดูแลแล้วเพื่อนพ้องหลายๆคนถ้ามองในรูปของมิตินี้ ถ้ามองในเรื่องของจิตวิญญาณคุณรู้ว่าทุกๆดวงจิตวิญญาณต้องการได้รับการปลดปล่อยในเรื่องของการปลดปล่อย มีตรงนี้เหมือนกัน ปลดปล่อยทางด้านจิตวิญญาณคุณสวดมนต์ <laughs> คุณเหมือน ต้องบอกดีว่ายังไงดีพระแม่กวนอิมต้องบอกนี้พระโพธิสัตว์ ใจของคุณ เย็นอะ พลังงานเย็นพลังงานเบาพลังงานแม่ชี <laughs> พลังงานแม่ชีพลังงานแม่ชีมากแล้วก็เป็นพลังงานแม่ชีที่ร่ำซ้ำอะค่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะไม่หมดไม่อดนะ มีผ้าใหม่ตลอดเนาะโดยที่เราเองรู้คุณค่า ของสิ่งของใครจะพูดไงแล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่ อย่างนี้เลยนะพลังงานนะ บางคนบางท่าน คุณวางแผนคุณไม่ได้โทษอะไรคุณไม่ได้โทษเศรษฐกิจคุณไม่ได้โทษอะไรเลยคุณกลับมาดูที่ตัวเองคุณทำอะไรได้คุณเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณมีคุณวางแผนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณมองทิศทางในชีวิตแล้วคุณมอง คุณไม่ได้มองแค่คุณอ่ะ คุณเป็นผู้นำอ่ะคุณมองเผื่อไว้ ใครจะเลือกก็เลือกใครไม่รับก็ไม่รับแค่นั้นเลยแต่สิ่งล้ำค่าเลยก็คือคุณจะจารึกสิ่งดีงาม ไว้ทิ้งไว้ ด้วยอนุสรณ์อันดีงามนะคะเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่านได้เข้าสู่กระบวนการอย่าง เต็มเหนียวอะเดินทางกันมาไกลเดินทางกันมาไกลเรียนรู้กันมานาน แล้วก็เริ่มที่จะ speed กันแล้วทำกันมาเนิ่นนานก็ขอให้คุณฟื้นฟูพละกำลังของคุณแล้วก็ไปข้างหน้านอนให้เพียงพอดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็ รู้จุดตัวเองถ้ารู้สึกว่าตัวเองล้าตัวเองเหนื่อยก็ควรพักแล้วก็ไปต่อในเส้นทางจงอย่าลืมคนเคียงข้างของคุณแล้วก็จงอย่าลืมใส่ใจดูแล ขุมกำลังที่คุณมีด้วยเช่นกันนะคะ ร้องขอได้เสมอในเรื่องของเส้นทางเนาะ ขอสักใบสองใบได้ไหม ความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีมั่งคงมั่งคั่งบทเรียนในชีวิต สัมผัสความรู้สึกของตัวคุณเองในตอนนี้และก็ความท้าทาย มันมีชาริออตมาทิ้งท้าย มันมีความท้าทายใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาแน่นอนเพราะมันมีบทเรียนเก่าจบลงไปแล้วแล้วคุณก็ เล็งเห็นสิ่งที่คุณกำลังจะทำคุณเรียนรู้ว่าสิ่งล้ำค่านั่นมันคือ ตัวคุณเวลา ความเข้าใจการปล่อยวางการเรียนต่อการเรียนรู้ การเข้าใจในชีวิต คุณเอาจิตเอาใจมาอยู่กับเนื้อกับตัวเอาง่ายๆประมาณนี้ แล้วก็บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณมากๆที่รับฟังกันมาถึงตรงนี้ขอบคุณที่ถูกจริต นักพยากรณ์คนนี้ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆ Super Thanks ทุกๆกำลังใจถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ ขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่าเราคือเพื่อนกันนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ